เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินด้านหลังเวทีนะครับ ออกสู่ด้านหน้าเวทีครับเดินให้เป็นแถวเป็นแนวกันสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะได้เริ่มพิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกัน เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับซื้อซื้อตั๋ว เข้าสู่ภายในกันเลยนะครับ ตอนนี้ลิเกของเรานะครับรำถวายมือจบลงไปแล้ว ก็จะเริ่มพิธี ถูกเจ๊เชิญเลยครับตอนนี้ ศิลปินเราก็ออกสู่ด้านหน้าเวทีกันแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะขอกราบขอบคุณครับสำหรับพี่น้อง หลายๆสถานที่นะครับ ที่ชื่นชอบการแสดงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ชมกันที่ไหน นี่ครับ เปิดลูกข่าวก็ติดตามมาเป็นกำลังใจครับคืนนี้ ไม่ต้องกลัวฝนครับเพราะไม่ตกฝนยังไม่มี นี่ครับ นี่ ฝนตกตั้งแต่เที่ยวที่แล้วไปหมดแล้วไม่มีแล้วช่วงนี้ นี่ครับ เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินเราก็ทยอยสู่ด้านหน้าเวทีกันแล้ว ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไหมเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นคุกกิน เฮท่าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า ฟังการบรรเลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรแอนซาวนะครับคนรักการไฟฟ้าบรรจปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เฮ้ย อ่า เอกลมานาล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 า มาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยฮะ ฮะ
เสียงก้องเพลงดีก็ต้องสอนรามพิพันธ์ฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์ด้วยนะ สอนรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เลิศแถวแจ้วจ้า โดดส่วนเพศเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะกรุณาให้ดังสอนรามน้ำเพชรเข้ามา พึ่งบุญคุณคุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องใหม่บ้างสอนรามน้ำเพชรจะดังเพราะท่านผู้ฟังเสริมส่งเรื่องใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณคุณ สอนรามน้ำเพชรเขาว่า พึ่งบุญคุณคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บ้างสอนรามน้ำเพชรจะดังเพราะท่านผู้ฟังเสริมส่งเริ่มใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณคุณ
กราบขอบคุณครับมารับรางวัลด้วยครับนี่ มอบรางวัลให้กับแขกกระเด้งอาหนูรับรางวัลนาเวทีด้วย ขอบคุณครับ สำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับ แขกกระเด้งของเรานะครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเนกราบแรงซามรักการไฟฟ้าบรรจปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกับกับการแสดงกับพี่น้องที่ชมในท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์ทหารเสือ เอา เอา เอา